แค่เรื่องยกเลิกพรกฉุกเฉินเรื่องเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอสำหรับการที่จะผมจะย้ายเข้ามาในพรรคพลังประชารัฐผมได้ทำประชามติกับคนใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาของพฤศจิกายนนะครับ วันนั้นเนี่ยเป็นการันตีว่าคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยน้อมรับ แล้วก็ยอมรับพรรคพลังประชารัฐ ว่าอยู่ในใจพวกเขาด้วยการออกมาประชามติให้ผมย้ายพรรคมาอยู่กับพลังประชารัฐเนี่ย ร่วมหมื่นคนในวันเดียวกันนะครับ
พลังประชารัฐเนี่ย มีหัวหน้าพรรคที่ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ผมมองว่าเป็นหัวหน้าพรรคที่ดีที่สุด ที่ที่มี นะครับผมมั่นใจตรงนี้อันที่หนึ่ง ผมมั่นใจอย่างนั้นว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะท่านที่สองนะคะท่านประกิตพลเดชค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เรียน เรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ
สองอาทิตย์สองสัปดาห์หลังจากนี้เนี่ยเงินเยียวยาชดเชยค่าเรือเนี่ยสองร้อยกว่าล้านจะอนุมัติภายในสองสัปดาห์หลังจากนี้นะครับ อันนี้คือผมคิดว่า ผมคิดว่าแค่เรื่องยกเลิกพรกฉุกเฉินเรื่องเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอสำหรับการที่จะผมจะย้ายเข้ามาในพรรคพลังประชารัฐ แต่นี่ได้ทั้งสามเรื่องนะครับแล้วได้มาล่วงหน้า และผมหวังว่า พวกเราคงจะเห็นนะครับว่าความตั้งใจของลุงป้อมเนี่ยจากการที่ท่านได้ลงไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในพื้นที่ที่อันตรายท่านลงไปบ่อยมากครับและผมคิดว่าหลังจากนี้ไปในโครงการดีๆที่จะประสบความสำเร็จที่ทำให้พี่น้องในภาคใต้และสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะทำให้เขามีความชีวิตมีชีวิตที่เป็นอยู่ เอ่อเหมือนกับคนทั่วไปแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากนี้เนี่ยอีกไม่นานก็จะได้เห็นโครงการดีๆที่เกิดขึ้นที่นั่นนะครับ แล้วก็จากทั้งหมดนี้เนี่ยผมถึงบอกว่า ผมได้ทำประชามติกับคนใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาของพฤศจิกายนนะครับ วันนั้นเนี่ยเป็นการันตีว่าคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยน้อมรับ แล้วก็ยอมรับพรรคพลังประชารัฐ ว่าอยู่ในใจพวกเขาด้วยการออกมาประชามติให้ผมย้ายพรรคมาอยู่กับพลังประชารัฐเนี่ย ร่วมหมื่นคนในวันเดียวกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็เบื้องต้นก็คงแค่นี้ครับ
เชิญครับ
ในการเปิดตัวของพรรคพลังประชารัฐในวันนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนงี้ครับว่า ผมเนี่ยอยู่พรรคพลังประชารัฐมาก่อน แล้วก็ได้ย้ายออกไป วันนี้เนี่ย ตัดสินใจกลับมาที่พลังประชารัฐเนี่ย สิ่งที่ผมมองเห็นและผมผมคิดว่ามีความชัดเจนก็คือ ผมคิดว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มีหัวหน้าพรรคที่ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ผมมองว่าเป็นหัวหน้าพรรคที่ดีที่สุด ที่ที่มี นะครับ ผมมั่นใจตรงนี้อันที่หนึ่ง ผมมั่นใจอันที่สองก็คือว่า พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ค่อนข้างให้โอกาสกับสสภายในพรรค นะครับ ได้แสดงความคิดเห็น ได้แสดงออก แล้วก็ส่งเสริม ให้สสภายในพรรคเนี่ย ได้มีบทบาทในการไปเชื่อมโยงกับพี่น้องประชาชนเพื่อพัฒนาพื้นที่ของตัวเองเนี่ยสูงมาก นะครับ สองสามเหตุผล ที่ ตัดสินใจว่าวันนี้เนี่ย พรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคที่ดีที่สุด นะครับ ผมมั่นใจอย่างนั้นว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่ดีที่สุด แล้ว มาวันนี้ครับ ได้นำพี่น้อง ทางภาคเหนือ หกเจ็ด จังหวัดนะครับ เข้ามาเสริมทัพ ของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งผมมั่นใจนะครับ ว่า แต่ละท่านที่มาเนี่ย เป็นคนคุณภาพ เป็นคนที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยอยากจะเห็นเป็นผู้แทนของเขานะครับ เป็นคนที่พี่น้องในประชาชนเนี่ย มั่นใจและมุ่งหวังว่า เมื่อเป็นผู้แทนแล้วสามารถที่จะไป พัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเขา สามารถที่จะส่งเสริมในการที่จะขับเคลื่อน ประเทศไทยไปข้างหน้า อันนี้พี่น้องประชาชนเขามั่นใจ ผม ผมมั่นใจต่อนะครับว่าการเลือกตั้งที่จะถึงข้างหน้าเนี่ยในภาคเหนือเนี่ย ผมมั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยสามารถที่จะปักธงได้ในทุกจังหวัดครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะ